สวัสดีครับเพื่อนๆชาว My Console Game ตัวแปลง เอส ดี Card Adapter for PS2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ Setup แล้วก็การตั้งค่าคร่าวๆเพื่อโหลดเกมจาก micro SD card นะครับ micro SD card ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ผมใช้ SanDisk Extreme นะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก โดยเลือกทำการ format ให้เป็น exFAT นะครับ วิธีการไปดูกันต่อจากนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเครื่อง PlayStation สอง นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Memory ส่วนตรงนี้ก็เป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เอส ไอ โอ นะครับ ผมก็จะอธิบายวิธีการตั้งค่าคร่าวๆให้นะครับ ผมเปิดเครื่องนะครับ เมมตัวนี้ผมใช้งานจนคล่องแล้วนะครับ พอรู้ได้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง การใช้งานนะครับ ที่จะให้เกมรันจาก เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้ได้นะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้ micro SD card เฉพาะรุ่นนะครับ Launch อี แอล เอฟ นะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสี่สาม X แล้วก็ ไอ เอส อาร์ นะครับ เวอร์ชันนี้จะรองรับการอ่านไฟล์จาก เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ เราเข้ามา จะเห็นว่าตรงนี้ยังเป็น Mask อยู่นะครับ แต่พอกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ พอกดเด้งกลับออกไปตรงนี้ก็จะเห็นเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ แทนนะครับ ตรงนี้ผมเข้ามาที่ เอ็ม ซี หนึ่ง นะครับ ให้ลองเพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดจากที่เว็บไซต์ของ Open Loader นะครับ หรือ โอ พี แอล เอาตัวเวอร์ชันนี้นะครับ วี หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับ Beta เป็นตัวล่าสุด ถ้าเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์ของ โอ พี แอล ที่อยู่ใน GitHub ก็จะสามารถดาวน์โหลดตัวนี้ได้ เขาเพิ่งจะอัปเดตมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมลองกดให้ดูนะครับ การใช้ โอ พี แอล นะครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเมื่อใช้งานคู่กับตัว เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องทำการตั้งค่ามาที่ Setting ด้วยนะครับ เพื่อนๆตรงนี้อาจจะพลาดในส่วนตรงนี้ก็ได้ครับ เมนู Setting นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ บี ดี เอ็ม Start Mode นะครับ เลือกเป็น Auto ไว้ ส่วน Block Device นะครับ เราต้องเลื่อนมาทางนี้ด้วย กดเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมมาทำการ on ตรงนี้ไว้นะครับ ยู เอส บี เนี่ยจะ on อยู่แล้ว ตรงของ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ มันจะเป็น off โดยค่ามาตรฐานให้เราตั้งเป็น on นะครับ แล้วก็มาทำการเซฟ ส่วนไฟล์ format ที่อยู่ในตัว micro SD นะครับ เป็น exFAT ได้ โดยที่เกมไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับ ก็จะมี compatible list อยู่ในเว็บของคนทำ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นี่ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่ามี list ไฟล์ออกมาให้เราสามารถที่จะเลือกเล่นได้นะครับ กระบวนการของมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ลองเอาไปศึกษากันนะครับ ตั้งค่าแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ และเพิ่มเติมนะครับ จากที่ผมได้ลอง test มานะครับ เกมเดียวกันที่โหลดโดย เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ กับเกมที่โหลดผ่านตัว ยู เอส บี นะครับ มีเรียกได้ว่าเห็นได้ชัดเลยครับว่าเกมที่โหลดผ่านตัว เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ตัวนี้นะครับ จะสามารถโหลดได้เร็วขึ้น แล้วก็อัตราของการกระตุกของ Movie จะมีน้อยมาก เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับ มีอะไรก็ร่วมพูดคุยกันในแชทสนทนาหรือว่าทิ้งไว้ในใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ